สวัสดีครับ เอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลกเนาะครับเนาะ มื้อนี้พอนะ พ่อใหญ่นี่ มื้อนี้มีบักม่วง มะม่วงตาหนุ่ม เอามาให้พ่อทองแหล่สิมาถ่ายทำให้หมู่เจ้าขอโชคขอลาภเบิ่งให้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ให้มาเป็นแนวทาง มีมากันสามท่าน มะม่วงสามท่าน มะม่วงตาหนุ่มเนาะครับเนาะ ก็สิมีเลขอาจารย์ไหว อาจารย์ไสวน้อยนกเขาขัน นี่ผมพ่อทองแหล่ตั้งฉายาให้ สูตรเลขอาจารย์ไสว เพิ่นยอมรับว่างวดบางหันพลาดเนาะครับเนาะ พลาด พลาด เพิ่นก็ยอมรับว่าพลาดครับ แต่ว่าปกตินี่บ่พลาดครับ เดี๋ยวบัดนี้ลองเพิ่นอีกเบิ่งจักงวดเบิ่งท่านผู้ชม เป็นเลขคำนวณเลขสูตรของพระอาจารย์ไสวน้อยนกเขาขัน นี่คือพ่อทองแหล่ตั้งฉายาให้นะครับเนาะ เป็นฆราวาสก็เป็นพวกกันครับ มา บัดนี้นี่ก็สิมาเรียบเรียงเสียงประสาน ถามข่าว ถามข่าวหมู่เจ้า งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมา หมู่เจ้าได้โชคได้ลาภบ่ ศาลหม่องใดต่างๆ พ่อทองแหล่เข้าบ่เข้า ก็เบิ่งได้แล้วครับนะ ให้เบิ่งย้อนหลังเบิ่ง เข้าบ่เข้าก็มาบอกได้ ผู้ใดได้อยู่ศาลใดหม่องใดเนาะครับเนาะ กับช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ต้องมีผู้ใดล่ะแม่นบ่ท่านผู้ชม เอฟซีแฟนพันธุ์แท้ของพ่อทองแหล่คนเดิม รู้จักจังหวะตัวเนาะครับเนาะ คันศาลใดนานๆไปที โดนๆจังไปเทื่อหนึ่งนี่หวายหมู่เจ้าเนาะครับเนาะ ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมหมู่เจ้าก็ฮู้ตัว กับศาลใดบ่เคยไปนี่ใหม่ๆ เปิดบริสุทธิ์นี่บ่พลาดครับ ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมเนาะ นี่ขาประจำเด้จังฮู้ แฟนพันธุ์แท้พุ้นเด้ เดี๋ยว ก็บ่มีหลายตัวหรอกครับ อยู่นี่ ให้เบิ่งเป็นแนวทาง มาถ่ายทำรายการให้เบิ่งเป็นแนวทาง อันนี้ผมอยู่ไสฮู้จักบ่ อันนี้ผมอยู่เลยกลางอากาศเด้นี่ อยู่ชั้นลอยบ้านพ่อทองแหล่คนเดิม หนุ่มอาร์ม เฮ็ดให้พ่ออยู่นี่ครับ บ่เท่าไหร่หรอกครับ อยู่นี่อยู่ชั้นลอยเด้นี่ หมู่เจ้าเบิ่งไปหยังนี่ เห็นบ่นี่ ข่อยบ่ได้อยู่ล่างเลยนี่ ข่อยอยู่สูงเลยว่ากับหมู่เจ้าเนาะครับเนาะ หวายบรรยากาศเด้อ เอา มาเรียบเรียงเสียงประสานบ่เนาะ ก็สิเรียบเรียงเสียงประสานอยู่ ก็จะคุยกับหมู่เจ้าโดนๆเนาะ ผู้ลางคนก็ว่าเว้าซ่าๆนะ พ่อทองแหล่คนเดิม ก็ซ่าได้กับบ่โดนหนา มันก็ติดลมบนคือเก่าตัว ก็ที่แรกก็ทำท่าเป็นหัว โอ้ย มีหลักมีการซ่าอยู่ดอกครับ ไปเรื่อยๆ ซ่า บ่ต้องไปเว้า บ่ต้องไปเว้าไวนะ เนาะครับเนาะ ก็ไปได้บ่โดนแล้วก็ติดลมบนคือเก่า มันเป็นอหย่างบุเนาะครับเนาะ ก็อยากเฮ็ดอยู่ พยายามเนาะครับเนาะ พยายาม ความพยายามอยู่ที่ไหนก็ความพยายามอยู่ที่นั่นแหละท่านผู้ชม มาที่นี่ติ เลขฝันแม่แต้ ก็สิพลาดมาแค่งวดเดียว ผู้ใดติดตามเลขฝันแม่แต้ ท่านผู้ชม เพิ่นว่า <coughs> งวดบางหันนั่นที่ว่าท่านผู้ชมที่ว่าเพิ่นเว้าเรื่องความฝันแม่แต้ที่ว่าเอามือไปลงน้ำ เอามือไปหย่อนใส่น้ำแล้วกะปูมันเกาะมือขึ้นมาครับ สองสามตัวเลยล่ะ เกาะมือขึ้นมา แล้วก็มันสิดออก แล้วก็หย่อนลงไปอีกนิ้วหนึ่ง ก็ดีดขึ้นมาติดเป็นพวงมันคือเก่า กะปูแล้วก็สิดออก มาที่นี่เลขมันออก 17 แต่ว่าแม่แต้นี่เพิ่นให้ 1881 บ่มีคนเว้าเรื่องเจ็ดเลย เพราะว่าสิดปูนี่ ปูนี่แปดนะครับเนาะ สิดออก มันก็เลยเหลือเจ็ดครับท่านผู้ชม ก็เลยกลายเป็น 17 แม่แต้ที่ยิงฝันแม่นอยู่เลย แต่ว่าเอาบ่เป็น แต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นอาจสิเอาเป็นนะครับเนาะท่านผู้ชม อ่ะ ดวงผู้ใดดีก็เอาเป็นละ จังที่ว่าความฝันแม่แต้นี่ที่มันออก 98 นั่น นี่ละ กันต้องไพ่เพิ่นเข็นเข้ามาให้ เทออกแม่นปลา ก็คือ 98 ตรงๆ เป๊ะๆ บ่ต้องไปบรรยายหยังเนาะครับเนาะ มาที่นี่ที่งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 พ่อทองแลก็สิมาส่องมะม่วงตาหนุ่ม มากันสามท่าน ให้หมู่เจ้าเบิ่งเอา บ่ได้เขียนลง ที่เขียนลงนี่ นี่สามตัวสองตัวของอาจารย์ไสวน้อย ขันเขานก โอ้ อาจารย์ไสวน้อยนกเขาขัน ตัวขันเขานกได้ยินเนาะ เอา บ่เว้าหลายยายห่างเนาะครับเนาะ บ่เว้าหลายยายห่าง พ่อใหญ่นี่บอกให้เว้าซ่าๆ เจ้าคือเว้า มันนี่ล่ะ ที่แรกก็ว่าสิตั้งใจเว้าอย่างดีเด้ ซ่าๆ ซ่าๆ เงียบๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมทั่วโลก ผมว่าผมจะมา ซ่าไปเขาก็สิว่าผีบ้าผีหยังเด้อๆ ด่าๆ ไป คันว่าพอดีหลายก็สิว่าพอดี คันว่าไว คันว่าไวหลายก็สิไว มันก็มีสลับกันไปหรอเนาะครับเนาะ จังหวะไหลมันก็ไหล จังหวะซ่าก็มีอยู่ครับ จังหวะซ่า ถึงว่าเว้าไหลๆ ไปก็พอสิฟังฮู้เรื่องอยู่ พ่อทองแลก็เว้าชัดเจนแน่อยู่นะครับเนาะ คันแม่นคนภาคอีสานนี่สิเว้า สิว่าพ่อทองแลเว้านี่เสียงดังฟังชัด ท่านผู้ชม นอกจากเพิ่นสิอยู่ภาคอื่นหรือว่าภาคใต้หรือว่าภาคกลาง ภาคเหนือ เพิ่นอาจสิฟังภาษาอีสานบ่ค่อยคล่อง ก็สิว่าพ่อทองแลพูดอะไรไม่รู้เรื่อง คิดได้ครับ เป็นไปได้ ก็อ่อนยอมทุกอย่างแล้ววะ แต่ว่าอธิบายเนาะครับเนาะ เป็นไปได้ครับ แต่ว่าภาษาอีสานติ ฟังพ่อใหญ่ทองแลเว้าติ <laughs> พ่อใหญ่นี่เว้าชัดเจนเนาะพ่อนะ เนาะครับเนาะ นี่ เอ้า ทีนี้มาเบิ่งหยังหนอ มาเบิ่งมะม่วงก่อน มะม่วงตาหนุ่ม มากันสามท่าน เดี๋ยวแต่หมู่เจ้าสิท้วงเอา ข่อยก็สิท้วงในหั่นแหละ แต่ว่าข่อยบ่ได้เขียนลงในสมุด ข่อยสิเขียนลงในสมุดเฉพาะเลขอาจารย์ไสวน้อย ขันเขานก นกเขาขัน เดี๋ยวพาหมู่เจ้ามาเบิ่งมะม่วงก่อนเนาะครับเนาะ ต้องพางก่อนตัวเนาะครับเนาะ ก่อนสิใช้เรื่องจริงตัวอย่างบางตอนตัว เอามา เดี๋ยวจักหน่อยก่อน เบิ่งคักๆก่อน มันสิได้ท้วงชัดๆให้หมู่เจ้า เนาะครับเนาะ นี่ละ ผู้เพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ข้างล่างพุ้นครับ อันนี้ผมอยู่ชั้น 2 ชั้น 3 พุ้นเด้นี่ ผู้เพิ่นเฮ็ดงาน หนุ่มอาม หนุ่มอาม จากนั้นคันว่าอย่างเงี้ยใส่นะครับ นี่ เบาใช่ว่าแม่ครับ ทีมงานทางใหม่ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ล่างนะครับเนาะ เฮ็ดของให้พ่อทองแล เฮ็ดบ้านพ่อทองแลคนเดิม ลูกชายออกเฮียนให้พ่อนะครับเนาะ อ่ะ บ่ว่ากัน ปาด ออกเฮียนให้พ่อ เดี๋ยวสิหามาผู้เป็นหมู่ดอกนะ โอ้ เดี๋ยวว่าหามาผู้เป็นหมู่เด้อ ยินเปื่อยๆ เนาะ มาเบิ่งจักหน่อยกันนะ เว้านัวหัวม่วนตัว บ่ต้องแลคนเดิม คันผู้ใดฮู้จักนิสัยติ <laughs> สบาย มา จักหน่อยกันนะ เฮากับไผอยู่นี่ เฮากับข่อยนี่ล่ะ เนาะครับเนาะ เบิ่ง เดี๋ยวมีป๋องมีแป๋งเผลอๆมาเด้ หา บ่หาได้เบิ่งนี่ เบิ่งบ้านใหม่บ่ต้องแล้วบ่นะ โย้ย จะฟ้าวไปแล้ว ยายป๋องยายแป๋งมันพันแล้วว่าซั่นดอก อ่ะ ท่านผู้ชม เบิ่งมะม่วงก่อน มะม่วงตาหนุ่ม ท่านแรก เชิญท่านนะ มาเลยครับ ท่านแรกนะครับ นี่ท่านแรกนะครับเด้อ โอ้ย มะม่วงเจ้าคือมีแต่เลขและอำไทยเลย เดี๋ยว เอา มะม่วง ท่านผู้ชม เบิ่งเอา มะม่วง ภาษาภาคกลางได้ดิ มะม่วง คันแม่นภาษาอีสานสิเอิ้นง่ายๆครับ บักม่วง นี่ครับ รอบๆ แล้วแต่ภาคใดสิเอิ้นจังใด ภาษาอีสานว่าบักม่วง บ่มีอีม่วงเด้ บักม่วง อ่ะ เบิ่งครับ หน่วยแรกสิเป็นตัวหยังนั่น เบิ่งคักๆเด้อนั่น บ่ต้องแลท้วงให้ก่อนหมู่เลย บ่ต้องพูดพร่ำทำเพลง หวาย 47 จบข่าว นี่เป็นว่าข่อยบ่ได้ท้วงเด้เนาะครับเนาะ เบิ่งเอา ผู้ใดเห็นจังใดคือจังซั่น ผู้ใดเห็นจังซั่นคือจังใดเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลข บ่าว ห่างๆไม้ ท่านผู้ชมเพิ่นให้เจ้าเด้ ห่างๆไม้ เจ้าอย่าเสียงดังเด้อ ครับเด้อ บ่าวชัย เพิ่นหัน เอ้า พอแล้วล่ะ ท้วง 47 ก็พอแล้ว มันมีอยู่หม่องเดียวดอกนี่ เบิ่งกันนะ เบิ่งก้นบักม่วงกันนะ ม่วงมีก้นอยู่เด้อท่านผู้ชม เบิ่งเด้อครับ อยู่ก้นมะม่วงนี่ตัวใดหนอ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ก้นมะม่วงก็มีเด้อ ก้นมะม่วง มีตัวเนาะ หัวมะม่วงก็ยังมี เอาก้นมะม่วงนี่พอทองแลเห็น เห็นเลข เห็นเลข 84 ครับท่านผู้ชม เห็นเลข 84 เด้อ คันบ่ 84 ก็ 64 นี่เจ้าว่าข่อยบ่ได้ทวงเด้อ จบข่าวไป เจ้า อึ๊บ มาที่นี่หน่วยที่สองครับ หน่วยที่สอง มาที่นี่เอาเบิ่งท่านผู้ชม มาแล้วครับหน่วยที่สองอ่ะ หมู่เจ้า ผู้ใดเฮ็ดจังใดก็เกิดขึ้นได้เบิดเด้อนี่เนาะครับเนาะ นี่ละ มะม่วงตาหนุ่มนี่ให้โชคให้ลาภช่องหนุ่มอาร์มมา โอ้ย แต่ว่าเท่าไหร่ เจ้าเท่าไหร่เด้นี่ มันธรรมดาเด้ นี่ครับ มันเป็นยางมะม่วง มันหล่น มันบุบ มันหยังไป แต่ว่ามันเป็นตัวเลขให้บ่ต้องได้เห็น ของมักต้น โอ้ย สมัยตะกี้ช่องหนุ่มอาร์มเอาฮอดบักเขือพุ้นตั๊ว หมู่เจ้าบ่ หมู่เจ้าบักเขือ ใบข่า ใบยานาง ใบหมอก ใบม่อนได้เบิด ช่องหนุ่มอาร์มแรกๆ ยุคแรกๆ ผู้ใดเป็นเอฟซีหนุ่มอาร์มยุคแรกๆ ก็สิฮู้จักเนาะครับเนาะ ผู้ลางคนว่า โอ้ย ฉันเป็นเอฟซีหนุ่มอาร์มตั้งแต่สมัยมะเขือ แม่นครับ ว่าตะกี้ดังยากคักเด้ เอ้า มาบ้านเฮาก็มาดังมะม่วงพุ้นแหล้ว หมู่เจ้า เอาเบิ่ง เอามาจากกรุงเทพฯ พุ้น ต้นที่ว่าดังๆ นั่นล่ะ เอามาปลูกบ้านเฮาบ่เกิดครับ ตายครับ ป๊าด เอาเบิ่งเอา เบิ่งคักๆ แล้วก็เบิ่งคักๆ นี่ครับเนาะ เขาก็บอกอยู่ดอก ผู้ลางคน เว้าให้มันเว้าตลกน้อยๆ หน่อย ให้มันมีสาระมากๆ ครับท่าน สิพยายามแล้วครับเนาะ สิพยายาม นี่เราเบิ่งเอาครับ นี่หน่วยที่สองเด้นี่ เออ มีจุดเดียวเท่านั้นล่ะพอ เบิ่งโดนหลายพิมพ์เลข อาจารย์ไหว อาจารย์สมัยน้อยเนาะ เขาขันถ่าอยู่ เอาเบิ่งหน่วยสุดท้ายบัดที่นี่ หน่วยสุดท้ายก็หน่วยที่สามครับท่าน นี่แหละครับ หน่วยนี่ชัดเจน นี่ละ เป็นโชคเป็นลาภของท่านก็สิแม่นหน่วยที่สามนี่ ไล่อำทายเลย เอาเบิ่งเอา เอื้ออายบาดนี้ ผู้ใดเห็นเป็นจังไดเด้อ หมู่เจ้า เดี๋ยวบ่ต้องแลเห็นคักๆ สิทวงให้ดอกว่า เนาะครับเนาะ ทวงให้เลยเลยนี่ 75 นี่ ง่ายๆ นี่ กับ 15 แม่นบ่ สิแม่นตัว เอาเนาะครับเนาะ เอาเบิ่ง หมู่เจ้าบ่ต้องแลก็สิว่าผู้ลางคนว่าบ่ต้องแล พ่อใหญ่นี่นี่ คันได้ไป ไปโลดเด้ แม่นอยู่ครับ บ่ได้พูดพร่ำทำเพลงเด้นี่ เอื้ออาย บ่ได้เว้าได้คำเด้ เอ้ย เบิ่งจักโตกันนะ 15 ก็มีเด้อท่าน 75 เด้อ ตัวน้อยนะครับเนาะ เอาเบิ่งเอา แคปไว้ เบิ่งรอบหลัง ต่อไปนี่ถือกล้องสั่น บ่ต้องแลนี่โดนให้ประจำละ จับกล้องเนาะครับเนาะ โดนให้ประจำอย่างที่สั่น บ่เบิ่งบ่ฮู้เรื่องพุ่นน่ะเพิ่นว่า แม่นอยู่ครับ เอา อุตส่าห์เบิ่งต่อพี่น้องกันดอกนี่ เอา ค่อยบอกค่อยสอนเราเถาะ เบิ่งเอาครับนี่ เมมไว้ ที่นี่ก็สิไปส่องเบิ่งเลขอาจารย์สวัยน้อยเนาะ เขาขัน งวดที่ผ่านมาเพิ่นยอมรับว่าพลาด พอต้องแลพอนะ อ่ะ ให้อภัย บัดที่นี่คันงวดนี้พลาดบ่ได้เด้ บ่ให้อภัยเด้อ บอกกับอาจารย์ บ่มีพลาด พอต้องแลพอนะ เอา เดี๋ยว แน่งๆๆ พอ บ่ให้ล่ะ ปิวหนีรถติเลข อ่ะ นึกกันนะ เบิ่งหมู่เจ้า เบิ่งคักๆ เออ จังซั่นแล้วล่ะ เขาว่าบ่ให้เว้าเล่น แม่นอยู่ครับ มันลืม โอ้ มีป๋องมีเปียงนี่ บ่ถืกรางวัลใหญ่ต่อ ได้ยินข่าวอยู่ บ่ทันมาหาพ่อทองแหล่ พู้น คันอยากพ้อมีป๋องมีเปียงติ ปู่ฤาษีตาไฟกับแม่ย่าพรหมพู้น พี่น้องเพิ่นอยู่แถวนั้น เบิ่งครับเด้อ เดี๋ยวเปิดหาอยู่นี่ ข้อยเขียนไว้อยู่นี่ นี่ โอ้ย แต่ว่าบ่ได้เขียนวันที่นะครับเด้อ พ่อทองแหล่เขียนบ่ออก ปึก เขียนได้แต่ตัวเลขจังซี่ล่ะ อ่าน พอถึงอ่านเว้าเรื่องหนังสือนะครับเนาะ พ่อทองแหล่สิขยายความเจ้าของให้เอฟซีพ่อทองแหล่ฟังเบิ่งจักหน่อย เว้าเรื่องหนังสือนี่ สำหรับพ่อทองแหล่นี่เขียนบ่เก่งครับ เขียนบ่ออก อ่านออกครับท่านผู้ชม คิดให้เด้อ มาบอกมาสอนเอาแน่ หมู่เจ้าคอมเมนต์มาบอกแน่ เฮ็ดจังใดเนาะ อ่านออกครับ แต่เขียนบ่ออก นี่คือจุดอ่อนของพ่อทองแหล่คนเดิม อ่านนี่คล่องครับ ให้เขียนบ่ได้ครับ ออกเป็นบางตัวนะครับเด้อ อันนี้ยอมรับความจริง เอ้า แน่ๆๆ เบิ่งเลขอาจารย์ไสวน้อยนกเขาขันกันนะ หมวดสองตัวนะครับเด้อ เบิ่งเอานี่ เมียไม่พร้อม นี่แหละครับ เอาอ่านขานหมวดสองตัวกันนะ พ่อทองแหล่ ครับ ครับ 91 31 53 33 39 37 พ่อนี่สองตัว มีจักคู่เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคู่ จิบจิบ บัดทีนี้สามตัวเด้ บัดทีนี้ท่านผู้ชม เพิ่นว่านี่พลาดบ่ได้งวดนี่ จนเพิ่นบอกเลย บ่มีพลาด คันมันสิพลาดงวดแรกนี่ แต่ว่างวดที่สองนี่บ่พลาด เพิ่นว่า เพราะเพิ่นได้พลาดแล้วเด้ อ่ะ ทีหลังเพิ่นย่างผ่าน เพิ่นสิบ่พลาด เพิ่นสิไปพลาดบางอื่น บางอื่นได้บุ เอ้า เว้าเล่นนะครับเนาะ อ่ะ หมวดสามตัว 233 แล้วก็ 158 178 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น เอฟซีพ่อทองแหล่ ผู้เพิ่น โว้ย เก่งๆ เท่านั้นต่อ ผู้จบผู้งามเก่งๆ ผู้บ่าวก็หล่อ ผู้หญิงก็สวย โอ้ย บ่อยากเว้า มีแต่คนเก่งๆ สวยๆ งามๆ เอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลก บัดทีนี้ติ พ่อเนาะ เขาผู้ลางคนก็สิว่าพ่อใหญ่นี่ ไปเจ้า ไปล่ามงัวพ่อนะครับ ครับ เอ้า บัดทีนี้ก็สิขอเอาส่ำนี้ละนี่ ผมสิลาไปในภาพนี่ละ เลขอาจารย์ไสวน้อยนกเขาขันนี่เนาะครับเนาะ ให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ กับเลขประจำวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 หมู่เจ้าเดี๋ยวสิตามเลขฝันแม่แต้ให้งวดนี้ เพิ่นว่าบ่ทันฝันพอนะ ใจเย็นพอนะเพิ่นว่าแม่แต้ เอ้า ทีนี้ก็อยู่ดีมีแฮง ต้องกินข้าวเที่ยงไปหมู่เจ้า กินข้าวแซ่บนอนหลับนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี เดินทางไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัย ทั้งไปทั้งกลับ บอกพี่บอกพ่อบอกแม่บอกน้าบอกพี่อ้ายพี่เขย อาวอา หรือผู้พ่อใหญ่ผู้เราท่านผู้เจ้าสิเอิ้นกันดอกแม่ป้า ค่อยๆ ไปค่อยมา แคล้วคลาดปลอดภัยบ้านเฮา กลับบ้านกินต้มไก่แซ่บๆ กับต้มปลาค่อใหญ่ใส่ใบขามอ่อน สวัสดีครับพ่อ บัดนี้ลงง่ายๆ จังซี่ล่ะ ไป จบข่าว เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งาม เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งาม สวัสดีครับ ข้อยว่าเจ้าไปแต่โดนเลยไหม ครับ ครับ ครับ